ไม่เน้นเค็มนะครับ อร่อยมากครับ
การเดิน หนึ่งหมื่นสองพันเก้า ต่อวัน ทำได้ทุกๆวัน ความดันของเราจะอยู่ในเกณฑ์ปกติค่ะ ผักหวานเป็นผักที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูงค่ะ มีโปรตีนสูง มีเบต้าแคโรทีนที่ช่วยในการบำรุงสายตา และช่วยในการมองเห็น นอกจากนี้เรายังพบว่า ผักหวานเองมีสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งทำให้ร่างกายของเราแข็งแรง หัวใจแข็งแรง หลอดเลือดแข็งแรง ความดันของร่างกายของเราก็อยู่ในเกณฑ์ปกติค่ะ ผักหวานเองเป็นผักที่มีกากใยสูง จึงช่วยในการขับถ่ายค่ะ สำหรับผักกาดขาว เราก็ได้เป็นของฝากจากสวนบ้านนอกในวันที่เราไปซื้อเมลอนนะคะ ผักกาดขาวแบบนี้พี่มองว่ารสชาติเขาอร่อย ส่วนต้นหอมสดที่เราจะใช้ในการแกงอ่อม เราก็หาซื้อในชุมชนในใกล้ๆบ้าน ใกล้ๆที่ทำงานล่ะค่ะ เป็นผักปลอดสารพิษ ซึ่งหาง่ายในชุมชนค่ะ หวานค่ะ สดๆจากต้น วันนี้เราจะแกงอ่อมผักหวานใส่กับเนื้อโคขุน ผักหวานเองเป็นผักที่มีแคลเซียมและฟอสฟอรัสสูง ซึ่งการที่มีแคลเซียมสูงก็จะช่วยในการบำรุงกระดูกและฟัน ทำให้กระดูกของเราและฟันแข็งแรง ผักหวานเป็นผักพื้นบ้านค่ะ ที่สามารถหารับประทานได้ในช่วงเดือนกุมภามีนา เมษา รสชาติอร่อย ไม่ขมค่ะ ซึ่งสามารถนำมาทำอาหารได้หลายชนิด เช่น แกงใส่ไข่มดแดง แกงอ่อม หรือผัดน้ำมันหอยก็ได้ค่ะ แกงอ่อมผักหวานใส่เนื้อโคขุนกันเลยค่ะ ตำตะไคร้กับใบมะกรูดค่ะ เราใช้ผักกาดนะคะ แกงอ่อมวันนี้ เราจะแกงอ่อม เนื้อโคขุนโพนยางคำ ใส่ผักหวาน ใส่ผักกาด ต้นหอมสดนั้นเราก็เลือกมาทำเป็นส่วนประกอบของอาหารนะคะ ซึ่งก็เป็นที่ทราบดีว่าหลายๆคนชอบรสชาติที่อร่อยของต้นหอม ชอบกลิ่นที่มีความหอมระเหย ซึ่งจะช่วยดับกลิ่นของอาหาร ทำให้อาหารเรามีรสชาติของความกลมกล่อมค่ะ เนื้อโคขุนโพนยางคำ เป็นเนื้อที่ไม่มีความเหนียว เราเลือกเอาที่มีไขมันน้อยมาใช้ในการทำแกงอ่อมวันนี้ค่ะ เนื้อโคขุนโพนยางคำค่ะ เป็นเนื้อที่เพื่อนนำมาฝากให้จากจังหวัดสกลนครค่ะ ตามด้วยเนื้อโคขุนที่เราสับเตรียมเอาไว้นะคะ ไอโอดีนค่ะ ผงปรุงรสเฟื่องฟ้าค่ะ ใส่ปลาร้าที่เราต้มเอาไว้ค่ะ หอมค่ะ ใส่ต้นหอม น้ำสะอาดเล็กน้อยค่ะ ให้เป็นน้ำด้วยผักกาดขาวค่ะ ที่เราได้มาจากสวนบ้านนอกค่ะ กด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 ลงค่ะ ผักจะได้ยุบยุบ เรากินผักเยอะๆ ผักหวานค่ะ เป็นแกงอ่อมเนื้อโคขุนใส่กับผักหวานค่ะ ใส่หอมแล้วก็ใส่กับผักกาด ซึ่งทุกอย่างเราได้มาจากชุมชนหมดเลยค่ะ พร้อมแล้วค่ะ ปิดแก๊สได้เลย
ลองชิมกันดูนะครับ หลังจากที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันดับแรกเป่าครับเป่าเพราะมันร้อน รสชาตินัวกลมกล่อมทั้งปลาร้า ทั้งความกลมกล่อมของเนื้อโคขุน แล้วก็หอมผักหวานหอมแบบธรรมชาตินะครับเราเน้นรสชาติกลมกล่อมไม่เน้นเค็มนะครับอร่อยมากครับ
อย่าลืมกดติดตามให้ช่องนี้ด้วยนะคะ